ท่านพี่น้องครับหนึ่งในความประเสริฐของการอ่านอัลกุรอานพี่น้อง รู้หรือไม่ว่าอัลกุรอานนี่แหละ นะครับใครก็แล้วแต่ที่ได้อ่าน นะครับได้ศึกษาได้เรียนรู้และก็นำไปปฏิบัติ อัลกุรอานก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์ที่เราเรียกว่าชะฟาอะห์นั่นเอง มีหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิกรออุลกุรอานฟะอินนะฮูยะตียอมัลกิยามะห์ชะฟีอันลิอัศฮาบิ นะครับนบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานเถิด เพราะว่าแท้จริงแล้วในวันกิยามะห์นี่แหละครับพี่น้องอัลกุรอานนี่แหละจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือให้กับผู้ที่อ่านมัน ฉะนั้น เป็นหนึ่งในความประเสริฐที่เราทุกคนนั้นมักจะมองข้ามนะครับการอ่านกุรอานวันละหนึ่งอายะห์สองอายะห์อะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับ ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ให้ความสำคัญกับการอ่านอัลกุรอานให้มาก เพราะว่านอกจากความดีอื่นๆแล้ว นะครับอัลกุรอานนี่แหละ จะเป็นตัวช่วย ให้กับเราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์อัลกุรอานนี่แหละจะร้องขอต่ออัลลอฮ์บอกว่าผู้ชายคนนี้เด็กคนนี้คนนั้นได้เคยอ่านฉันนะครับและอัลกุรอานนี่แหละก็จะเป็นตัวที่จะปกป้องเรานะครับให้รอดพ้นจากการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง